เริ่มแล้ววันนี้นะครับสำหรับงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสาน เทศกาลดอกคูณเสียงแคนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางเทศบาลนครขอนแก่นเชิญชวนนะครับทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติไปร่วมงานกันครับ นายธีรศักดิ์ทีคายุพันธ์นายกเทศมนตรีนครขอนแก่นเชิญชวนนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติร่วมสร้างความประทับใจที่เป็นไฮไลท์แห่งความทรงจำสนุกปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์กับงานประเพณีสุดยอดสงกรานต์อีสานเทศกาลดอกคูณเสียงแคนและถนนข้าวเหนียวประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เริ่มวันนี้เป็นวันแรกนะครับจนถึง สิบห้า เมษายนนี้ภายใต้แนวคิดสาดถึงแก่นและมีรูปแบบการเล่น Human Wave คลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์คลื่นมนุษย์สุดมิตรภาพโดยการจัดงานเนี่ยจะแบ่งเป็นสองพื้นที่ครับจุดแรกคือบริเวณบึงแก่นนครระหว่างวันที่ แปด ถึง สิบห้า เมษายนเป็นการจัดงานเกี่ยวกับการส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีการละเล่นการแสดงกิจกรรมพื้นบ้านวิถีอีสานฟรีคอนเสิร์ตหมอลำและการออกร้านจำหน่ายสินค้าณบึงแก่นนครนะครับส่วนจุดที่สองคือบริเวณศาลหลักเมืองขอนแก่นและถนนข้าวเหนียวหรือว่าถนนศรีจันทร์ครับระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า เมษายนนี้แน่นอนครับจัดเต็มการแสดงแสงสีเสียงตำนานสงกรานต์มีการโชว์ของแอนโทเนียโพซิลทูตวัฒนธรรมแห่งประเทศไทยสนุกสุดเหวี่ยงไปกับการแสดงคอนเสิร์ตของศิลปินชื่อดังในเวทีต่างๆนะครับในถนนข้าวเหนียวโดยเวทีเยื้องเซ็นทรัลขอนแก่น MONO29 เป็นผู้ดูแลครับวันที่ สิบสาม เมษายนพบกับป๊อปปองกูลซานิโตโน่ วันที่ สิบสี่ เมษายนเจอกับเป็กกี้ศรีธัญญาเปิ้ลปทุมราชโมโนออริจินอลบิ๊กเอ็มถุงแป้งไนกี้นีน่า และวันที่ สิบห้า เมษายนเจอกับศิลปินพีเสดิร์ดอิงฟ้าและโชว์ทีมอะคาเดมี่เป็นต้นครับ
ไปร่วมกิจกรรมกันได้นะคะ